ค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ Maew จะไปอีกหนึ่งคู่แล้วนะคะพี่ตุ้มดีใจด้วย ยังไงก็ขอให้อวยพรล่วงหน้าพี่ขออวยพรล่วงหน้าขอให้น้องประสบความสำเร็จในชีวิตคู่นะคะถ้าพี่ไปได้พี่ก็จะพยายามไปขอให้สุขสมหวัง Congratulations ค่ะขอบคุณค่ะ
ตกลงถ่ายรูปวิดีโอเริ่มแล้วเอาแมวเลยจ้าได้ข่าวว่าจะมีข่าวดีเหมือนคุณใช่ไหมดีไลค์ค่ะไลค์ขอให้มีความสุขเยอะๆนะ ค่ะ
จะลงไปหา
พี่ Maew ค่ะทำหนูเซอร์ไพรส์นะเนี่ย
ใครจะท้องก่อนกันใครจะท้องก่อนกันคุณขอท้า
ไม่ยอมไม่ยอม ขอให้พี่ Maew มีความสุขมากๆนะคะและถ้าลงไปได้ผมจะลงไป แล้วเจอกันค่ะ
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
อาจารย์แต่งงานทำเป็นเซอร์ไพรส์นะ กดดันเรามากเลย แต่ไงเราก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
Maew ดีใจด้วยนะที่มีวันนี้ขอให้ Maew มีความสุขมากๆพี่ลุ้นมานานแล้วแหละแต่ลึกๆก็เสียใจอยู่นะทิ้งพี่ไปอีกคน
นึงบอกแล้วพี่โอกำลังร้องไห้เลยทิ้งพี่โอไปรถปวดคนสุดท้ายต้องรีบจับไปก่อนใช่ไหม ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
คิดถึงจังเลยพี่ Maew
สวัสดีค่ะน้อง Maew ขอให้มีความสุขนะจ๊ะ
เช่นกันค่ะ
แล้วก็ขอให้มีหัวปีท้ายปีด้วยและอย่าลืมพี่อิ๋วพี่ก้อยนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากๆทั้งสองคนเลย
โอเคโอเค เริ่มน้อยพี่เอาใจก่อน
ไอพี่ Maew มีความสุขมากๆนะครับ
พี่ Maew
ดีใจด้วย
เอาบอก พี่ Maew ขอพี่ Maew มีความสุขนะคะมีหลานไวๆนะคะ
มีความสุขมากนะคะพี่ Maew
ชุดนี้ได้ไหมคะ
นุ้ยมันหน้าด้านใส่เหมือนเดิม
ไม่ต้องคิดนะงานพี่ Maew นุ้ยจะใส่ชุดอะไรไป ชิปปิ้ว
พี่ Maew กูขอลบวิดีโอ
ไม่ยอม
เอาไม่ยอมซุปเยี่ยมเลยนะมาทีเดียวแต่งเลยนะเนี่ยไม่รอน้อง
แต่งก่อนพวกเราได้ไงอ่ะ
อย่างนี้กันน้องได้ไง
เราไม่ยอม
มีความสุขเยอะๆนะคะ
เราไม่ยอม เราไม่ยอม
มันเห็นแบบ
อ้าวค่ะให้พี่ Maew มีความสุขมากนะคะ
แต่งวันไหน
แต่งวัน
แต่งวันไหนนะ5 เดือน 5
นี่ April Fool Day หรือเปล่าไม่ได้แต่งใช่ไหมล่ะ
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
ดีใจไปหรือเปล่า
เทเลทับบี้อ่ะ
เนี่ยดีใจด้วยดีใจด้วยนะคะยิ้มมาก
เหมือนมิกนะ
ฮัลโหลพี่แมว
Congratulation นะแมว
ประสบความสำเร็จ
ใช่ วัยไหนแล้วเนี่ยปูนนี้แล้วอ่ะใช่ไหมถือว่าประสบความสำเร็จ
ปั๊มเด็กปั๊มลูกไม่ทันนะจ๊ะ
บอกคงไม่ทันแล้วแหละ แถวนั้นไม่ต้องมีหรอกเนาะ จะมีเลย โตดีแล้วดีแล้วไปคนนึงละ ไงก็ให้ความสุขมากๆนะ
พี่แมวช่วยหาให้พี่ตุ้มด้วยนะ
ไม่เอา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 